รบกวนท่านผู้ชมกดติดตามช่องโกหลังวัง ช่องพารวยด้วยนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกระทรวงหวย รายการที่รวบรวมหวยเด็ดเลขดัง เอาไว้ให้ผู้ชมทุกท่านไว้เป็นแนวทางในการไปเสี่ยงโชค ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกหวยงวดที่แล้ว ช่วงท้ายเรามีเลขมงคลประจำวันเกิด พร้อมสรุปหวยเด็ดให้กับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวแน่นเกาะคำชะโนดในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมา แห่เดินทางมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัว พร้อมทั้งขอโชคลาภจนแน่นเต็มบริเวณพื้นที่ หลังจากที่มีนักท่องเที่ยวได้ไหว้พ่อปู่แม่ย่าเสร็จสิ้นแล้ว จะเดินทางมาที่บริเวณต้นมะเดื่อยักษ์ที่เหล่าบรรดาคอหวยและสาธุชน แห่ส่องกันไปตีเลขเด็ด ถูกกันมาแล้วมากมาย ซึ่งก็มีคนตาดีมองเห็นหวยเด็ด นั่นคือ 71 และ 17 หรือผู้ชมทางบ้านมองเห็นเป็นเลขอะไร ก็ลองมาแบ่งปันกันได้เลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีหวยเด็ดจากการไล่ลำของนาคน้อย ที่ลำถวายพ่อปู่แม่ย่าบริเวณโต๊ะบวงสรวงแก้บน และพร้อมทั้งสังเกตท่าลำโดยการชูนิ้วของนาคน้อย ที่เป็นที่เชื่อกันว่าจะมีหวยเด็ดซ่อนอยู่ โดยหลายคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เห็นเป็นเลข 592 19 และ 91 ซึ่งก็สุดแล้วแต่โชคสายตาของแต่ละคนนะครับ ไอ่ไข่วัดเจดีย์ให้โชคหนุ่มดวงเฮงถูกหวยมาแล้ว 13 งวดซ้อน ขณะที่งวดล่าสุดเฉียดรวย เกือบถูกรางวัลที่ 1 ถูกรางวัลข้างเคียงปลอบใจแทนจำนวน 3 ใบ ได้เงินไปกว่า 300,000 บาท ซึ่งก่อนหน้านี้ตนได้เห็นข่าวของไอ่ไข่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์จึงตัดสินใจอย่างไม่ลังเล ขับรถไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช มุ่งหน้าสู่วัดเจดีย์ และแล้วปรากฏว่าถูกล็อตเตอรี่ได้เงินมางวดแรกประมาณ 40,000 บาท และงวดล่าสุดจึงไม่รอช้ารีบกลับไปที่วัดเจดีย์เพื่อไปแก้บน พร้อมกับหวยเด็ดกลับไปลุ้นโชคกันอีกครั้งในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2563 และนั่นคือเลข 75 และ 589 ลองเอาไปลุ้นโชคลุ้นรวยกันได้เลยนะครับ ชาวบ้านเพชรบูรณ์กำลังนั่งตกปลาแต่ดันได้ตะภาพสีทองอลาม โดยคุณยายชวดอายุ 78 ปี ตกได้ตะภาพตัวใหญ่ขนาดเท่าฝ่ามือ มีสีเหลืองอลามเหมือนทองคำ หลังจากที่โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย ทำให้มีชาวบ้านที่อยู่บริเวณพื้นที่ ต่างพากันทราบข่าว พากันเดินทางมาขอดูกันอย่างไม่ขาดสาย และหวยเด็ดที่เหล่าคอหวยและชาวบ้านเล็งไว้ลุ้นโชค นั่นคือเลขเด็ดอายุของคุณยายชวด ซึ่งคือเลข 78 และบ้านเลขที่ที่เลี้ยงตะภาพสีทอง นั่นคือบ้านเลขที่ 14 เจ้าของบอกต่อว่า ตนตั้งใจจะเลี้ยงตะภาพไว้ถือว่ามาให้โชคลาภและจะไม่ขายอย่างเด็ดขาด คนดวงเฮงถูกล็อตเตอรี่ 35 ใบ ได้รับเงินมาร่วม 70,000 บาท หลังนำรถมาเจิมที่วัดสว่างอารมณ์ จังหวัดนครปฐมกับพระอาจารย์แปะ แล้วได้โชคลาภจากเลขทะเบียนรถ ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว จึงไม่รอช้าหลังจากถูกรางวัลดังกล่าว เลยรีบเดินทางมาถวายน้ำผลไม้ให้นำไปแจกจ่ายให้กับคนที่มาวัดได้ทานกัน และถวายเงินจำนวนหนึ่ง สมทบทุนซ่อมถนนวัดอีกด้วย เมื่อถวายของเสร็จสิ้นแล้วก็ยังได้เข้ามากราบไหว้ไอ่ไข่สามนคร และกุมารน้องก้าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดพร้อมจุดประทัดจำนวน 10,000 นัด เสียงดังกึกก้อง ส่วนเลขปลายหางประทัดปรากฏเป็นเลข 18 และ 698 ซึ่งตนหวังว่าคนอื่นๆ หรือผู้ชมทางบ้านจะมีโชค เหมือนกับที่ตนได้รับโชคลาภในครั้งนี้นะครับ ญาติเตรียมเผาศพเสี่ยเต้ย อดีตสามีเจ๊อ๋อ 90 ล้าน เจอเลขเด็ดโผล่เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นวันฌาปนกิจศพของเสี่ยเต้ย ซึ่งจากไปด้วยวัยเพียง 41 ปี ซึ่งในวันนั้นบริเวณหลังบ้านที่จัดเป็นโรงครัว มีคนนำมะเขือที่ใส่ลงไปในพานอาหาร วางหน้าโลงศพของเสี่ยเต้ย หลังจากรุ่งเช้าจึงนำมะเขือเอามาผ่าดูกับพบว่ามีรอยคล้ายเหมือนตัวเลข ซึ่งต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เห็นเป็นเลข 26 25 และ 35 หลังจากเป็นข่าวออกไปชาวบ้านได้แห่ตามหาซื้อเลขเด็ดกันยกใหญ่ จนหมดเกลี้ยงทุกแผง หวังจะถูก 90 ล้าน ตามเจ๊อ๋อไปเลยนะครับ หรือผู้ชมทางบ้านมองเห็นเป็นเลขอะไร ก็ลองมาแชร์แบ่งปันกันได้นะครับผม หนุ่มใหญ่ชาวจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมภรรยา แก้บนพระเงินพระทอง วัดสว่างอารมณ์ หลังจากขายที่ดินได้รับค่านายหน้านับล้านบาท โดยการนำไข่สดจำนวน 10,000 ฟอง มาถวายแก้บน โดยมีพระอาจารย์แปะ เกจิอาจารย์เจ้าอาวาสเป็นผู้ประกอบพิธีบวงสรวงด้วยตัวท่านเอง เมื่อพิธีเสร็จสิ้น ตนจึงได้เข้าไปกราบไหว้ขอโชค พระเงินพระทองอีกครั้ง โดยการเขย่าเซียมซี ตั้งจิตอธิษฐาน ปรากฏว่าได้เลข 1018 และ 9 พร้อมบนว่าถ้าถูกรางวัลครั้งนี้ จะนำไข่และข้าวสารรวมถึงจีวร ถวายเงินสมทบทุนซื้อที่ดินให้กับพระอาจารย์แปะอีกด้วย สามสาวดวงเฮงพากันมาแก้บนไอ่ไข่วัดสว่างอารมณ์ หลังเลขปลายหางประทัดให้โชค ถูกล็อตเตอรี่จำนวน 63 ใบ รางวัลเลขท้าย 2 ตัว ออก 46 ถูกตรงๆ ได้รับเงินไปกว่า 120,000 บาท ทุกคนต่างลุ้นกับหวยเด็ดที่ตัวเองซื้อมา แทบไม่เชื่อสายตาว่าตัวเองนั้นถูกรางวัลเข้าแล้วจริงๆ จึงทำให้ทั้ง 3 คนยิ่งศรัทธามากขึ้น พากันมาแก้บน ซื้อสิ่งของและจุดประทัดถวายจำนวน 100,000 นัดสำหรับประทัดที่นำมาจุดในครั้งนี้ ได้เลขปลายหางประทัดเป็นเลข 384 และ 52 สามสาวดวงเฮงหวังรวยอีกครั้ง พร้อมบอกว่าหากถูกรางวัลใหญ่ จะซื้อสร้อยคอทองคำมาถวายให้กับไอ่ไข่สามนคร และกุมารน้องก้าวอีกด้วย ไอ่ไข่วัดสนามชัย แรงดีไม่มีตก ที่เป็นกระแสมาแรงสุดๆในช่วงนี้ หลังจากให้โชคลาภอย่างต่อเนื่อง เมื่อหลายๆงวดที่ผ่านมา พบชาวบ้านและบรรดานักท่องเที่ยวยังคงเดินทาง แห่กันมาขอโชคลาภกราบไหว้ขอพร แก้บน หลังสมใจปรารถนา ขณะที่เสียงประทัดดังกึกก้องตลอดทั้งวัน เนื่องจากเลขปลายหางประทัดที่แขวนอยู่บริเวณคอไอ่ไข่ ให้โชคถูกหวยมาแล้ว หลายงวดติดต่อกัน โดยงวดนี้เลขปลายหางประทัดที่แขวนอยู่ นั่นคือเลข 825 และ 90 ซึ่งทำให้วัดที่เคยเงียบเหงากลับมาคึกคัก และมีชีวิตชีวาอีกครั้ง เซียนหวยกว่านซื้อ เลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ตาทองหงิวลายวัดสว่างอารมณ์ นักเสี่ยงโชคและสาธุชนจำนวนมาก หลั่งไหลกันมาส่องหวยเด็ด ในช่วงใกล้วันหวยออก บรรดานักเสี่ยงโชคและสาธุชนที่เดินทางมาวัด ต่างมาลุมล้อมดูหวยเด็ด จากอ่างน้ำมนต์ด้านหน้าหุ่นปั้นตาทองหิวลาย เป็นที่เชื่อกันว่าเลขเด็ดที่นำไปตี ถูกมาแล้วอย่างแม่นยำ จนบริเวณรอบหุ่นปั้น ตาทองหิวลาย เต็มไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหล่าสาธุชนนำมาแก้บนหลังรับทรัพย์กันไป และในส่วนเลขเด็ดบริเวณแผงล็อตเตอรี่ต่างพากันลงความเห็นว่าหวยเด็ดงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ตีเป็นเลข 836 21 และ 31 ซึ่งเลขที่เขียนติดไว้ ต่างหาซื้อภายในวัดไม่ได้แล้ว เจ้าโทนแมวแม่ตะเคียนทองชี้เป้าหวยเด็ด หลังมีชื่อเสียงโด่งดัง ว่าเจ้าโทนหากไปขึ้นรถยนต์คันไหน แล้วนำป้ายทะเบียนไปเสี่ยงโชคไม่เคยพลาด โดยงวดนี้ เจ้าโทนเดินปรีเข้าไปยังบริเวณหน้ารถยนต์ หมายเลขทะเบียน 3 ทพเท่าคอควาย 6737 ซึ่งเป็นรถยนต์ของร้านขายโลงศพ สร้างความฮือฮาแก่ชาวบ้านผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก เจ้าโทน แมวเจ้าแม่ตะเคียนมีที่มาจากการติดอยู่ในต้นตะเคียนได้ซุกซ่อนอยู่ด้านในโพรงระหว่างนำมาที่วัดแห่งนี้ ใครที่กำลังมองหาเลขมงคลไม่ควรพลาด อีกหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจ มาดูกันว่าทุกท่านนั้นถูกโฉลกกับเลขอะไร และเลขไหนที่ท่านควรนำไปลุ้นโชค นั่นคือเลขมงคลประจำวันเกิด และขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ
เรามาสรุปเลขเด็ดทั้งหมดกันเลยดีกว่าครับ
ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ